ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ วัดพันท้ายนรสิงห์ครับ จังหวัดสมุทรสาคร ครับวันนี้จะผมจะพามาดู ลานประหารลานประหาร พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ ครับ นี่ครับหลักประหารของพ่อพ่อพันท้ายนรสิงห์ นะครับ ส่วนด้านโน้นไม่ใช่ของจริงนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ตัวนี้ตัวนี้เป็นของจริงนะครับของจริงของดั้งของเดิมนะครับตอนที่ ประหารพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเดิน
หนึ่งร้อย
ใครที่นำไก่ถวายหลวงพ่อไว้จะลาไก่ออกไปไปบูชาที่บ้านครับลาได้นะลาพ่อได้นะตอนนี้พ่อเสร็จเต็มที่แล้ว
ครับ ครับนี่ก็เป็นศาลของพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ
แล้ววิธีการที่จะเอาไก่ไปตั้งบ้านตั้งหันหน้าไก่ออกนอกบ้านอย่างเดียวเลยนะ
ข้างๆนั่นก็เป็นของเอ่อ หนังสือ แม่ศรีนวลครับแม่ศรีนวล
ครับนะ
ข้างๆนี่แม่ศรีนวล
ผู้ที่เคารพนับถือองค์พ่อที่ถวายไก่พ่อไว้แล้วมีความประสงค์ที่จะนำไก่ไปบูชาที่บ้าน
ครับ
เพื่อจะได้เพิ่มนะ บุญญาวาสนานะโชคชะตาราศีอะไรตรงนี้
ครับ
ครับก็มีข้อแนะนำนิดนึงนะใครที่จะนำไก่ไปบูชาที่บ้าน ให้ตั้งหันหน้าไก่ออกนอกบ้านไม่ว่าบ้านนั้นจะอยู่ทิศไหน
ลอดศาลเพียงตา
นะไม่ว่าบ้านนั้นจะอยู่ทิศไหนให้ตั้งหันหน้าไก่ออกนอกบ้าน
เวียนขวานสามรอบเสริมสิริมงคล
เพราะว่าปกติของไก่แล้วนะคุยเกี่ยวกับทางหลังถ้าเราตั้งไก่เข้าหน้าบ้านในบ้านนะไก่ก็จะคุยนะทุกเทียนแผ่นทองด้านโน้นนะครับใส่ตู้โน้นนะครับนะ
ครับ
อ่ะตู้ไหนใส่เลยครับพูดถึงการเอาไก่ไปว่าไปบูชาที่บ้านนะไก่มงคลของพ่อไก่เก่ง
โอ้นี่ครับไก่เยอะแยะเลย
นะ
ไก่เก่งไก่เก่ง
ไก่ได้ช่วยทำมาหากินตั้งหันหน้าไก่ออกนอกบ้าน นะไปถึงแล้วอย่าลืมนะ
เออถ่ายเลย
มีข้าวสารใช้ข้าวสารมีข้าวเปลือกใช้ข้าวเปลือก
ถ่ายถ่ายแล้วก็เอาไปอ่าน
จุดธูปเก้าดอกบอกพ่อน้ำอีกหนึ่งแก้วนะแล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทาง
แสดงว่าดีแสดงว่าดีใช่ไหม เออของผมนี่
นะ
ที่สี่ที่สี่ใบที่สี่
ที่อยู่อยู่ในบ้านนะ ขอให้เปิดทางไก่พวกนี้เข้าไปในบ้านช่วยกันทำมาหากินครับหลักใหญ่ใจความก็คือการ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน
ตั้งหันหน้าไก่ออกนอกบ้านนะสำหรับท่านที่จะนะนำไก่ไปบูชาต่อที่บ้านครับผม นะไม่เข้าอกเข้าใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ถามเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาสัมพันธ์ได้เลย นะไก่ที่มาใหม่ๆนะจะเป็นไก่องค์พ่อหรือไก่ตามสถานตานะตั้งที่โต๊ะสแตนเลสนะนะตั้งโต๊ะได้แล้วของพ่อทำเลยตั้งได้เลยนะแล้วธูปเทียนนะก็บอกพ่อ
ศาลากุมารทอง ครับ มัคคุเทศก์ตัวน้อยๆ
ครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะสำหรับท่านที่
รอบกี่รอบ
นะ
บอกว่าจะบุญนะจะลา
เดินรอบกี่รอบ
สาม
ไก่นะไก่เก่งไก่มงคล
สามรอบอ่า
วนออกไหนก็ได้ใช่ไหม
ของพ่อไปบูชาที่บ้าน
อ่า ออกขวาวนออกขวา
นะ ลาได้แล้วตอนนี้ลาได้แล้วนะเวลาสมควรแล้ว
ผู้ชายขวาผู้หญิงซ้ายหรือเปล่าเราลองไปอ่านป้ายดูอีกทีผมไม่แน่ใจ
ธูปเทียนแผ่นทองตามแต่ศรัทธาไม่ต้องแกะธูปแกะเทียนออกจากซองนะ
ลองลองดูลองดูลองดูอีกที
นะแกะเฉพาะแผ่นทองออกมาอย่างเดียวที่เจ้าหน้าที่ของเราเอาหนังยางรัดไว้ นะธูปเทียนที่บูชาแล้วสักการะแล้วใส่นะ
เจอไหมโอ้โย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 
ในถาดสแตนเลสด้านหน้าก็คือที่กระถางธูปจะมีถาดสแตนเลสรองรับอยู่นะและทิศตะวันออกก็มีถาดสแตนเลส
เออ ครับนี่อีกหนึ่งท่านครับ
ด้านทิศตะวันตกก็มีถาดสแตนเลสรองรับอยู่
อ่า ครับตอนนี้คุณเอ่อ
จากนั้นรับแผ่นทองในมือสามแผ่นสองแผ่นทิ้งด้านล่างตรงนี้เลย
หนุ่ยสนใจไก่นะครับตอนนี้
ตามอัธยาศัยส่วนที่เป็นแผ่นในมือของท่าน
ทองไก่ทองครับไก่ทอง
ไก่ทองใช่ไหม
ขยับไปเยื่อนเคลื่อนครับค่ะนะ
ทอง นี่นะครับ
ที่เป็นปิดทองหลวงพ่อบนศาลช้างใหญ่ซึ่งมี
ของแท้ของแท้
อ่าสวัสดีครับคุณหนุ่ย
ขนาดเท่ากับคนจริงครับผมไม่
สวัสดีครับผม
ครับ
ต้องจุดธูป
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
จุดเทียนทั้งสิ้น ที่เราให้จุดธูปจุดเทียน
ผมหนุ่ยศิลาครับบก
ครับ
ก็เฉพาะผู้ที่นำนะปิดทอง
ข่าวหนังสือพิมพ์ภาคแผ่นดินสยามครับ
อ่า
มาแก้บนหลวงพ่อหลังจาก
บกข่าว
มีโอกาสได้มาเที่ยวชม
ที่บนบานศาลกล่าวหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
เอาปลูกมันบน
ครับ
ที่แดนประหารของท่าน ซึ่งคนตอนนี้ก็ค่อนข้างทยอยกันมาเรื่อยๆครับ
อ่า วันนี้คน
ลุงเอี้ยงลุงเอี้ยงลุงเอี้ยงมานานหรือยังครับลุงเอี้ยง
ผมมาน่าจะมีสองสามรอบแล้วล่ะ
แล้วก็อย่าลืมบอก
อ๋อ
คุณหนุ่ยมากี่รอบแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางนะให้เปิด
ผมมารอบแรกครับ <laughs> รอบเดียวครับที่รอบแรกรอบแรก
โอ้ รอบแรกรอบแรก
ให้ไก่คู่นี้เข้าไปช่วย
ครับผม
อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นมัคคุเทศก์
กันทำมาหากินตรงนั้น จะได้รวยได้รวย
พาคุณหนุ่ย
โอเค
จำคำของลุงไว้เลยว่า
เดินดู
เดินเที่ยว
หลายๆที่
โอกาสหน้านะไก่จะต้องใหญ่
หลายๆจุดนะครับ ครับผม
หลายๆที่
กว่าคู่นี้
ทั่วไป
ว่ากันอย่างนั้นนะครับผม
ทั่วที่ทั่วแดน
ตัวที่ตัวแดนไป
ทั้งหมดเลย
จัดไปใหญ่เสีย
อ้าวได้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 
เชิญเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวคุณหนุ่ยเป็นพระเอกให้ผมวันนี้
โอ้โหเนียนเลย
นะนี่นะ
เออ นางเอกไปยังไง
ติดแล้วมารถอะไรละอออุ้มไปดี
นางเอกรอดยัง
อ๋อกำลัง
นะ
กำลังจะรอด
กำลังจะรอดนะ
ศาลพันท้ายเพื่อเป็นสิริมงคลครับ อ่า
รับว่าได้เลยนะบูชาได้เลยตอนนี้นะ
ไปไหมเราเดินไปไหม
เชิญครับเชิญครับ
ก็เป็นเวลา
ไปไป
สิบห้านาฬิกา
เดี๋ยวปล่อยให้
เราทางไหนดีเรา
เก้านาทีนะ
ทางนู้นเขา
ทางไหนดีทางนู้นมีอะไร
ถึงไปก็จะบอกว่า
ทางนี้มีอะไรลุงเยี่ยงทางนี้มีอะไรครับ
ไปทำธุระส่วนตัว
อ๋อทางนี้ไอ
อ๋อแหล่งการศึกษา
เอาหมอไปหาหมาไปเอาหมาไปหาหมอ
เอ่อเอ่อแหล่งการศึกษาคณิตศาสตร์
แล้วใครจะลาไก่กลับบ้านนะกติกาที่บอกไปแล้วว่าไปถึงบ้านได้เลยไม่ต้องจุดนะ
อนุรักษ์ ป่า อนุรักษ์อนุป่าชายเลนครับป่าชายเลน
ข้าวสารข้าวสารที่ข้าวเปลือกใส่ข้าวเปลือกน้ำแก้วจุดเก้าหลังบอกข้อ
อ๋อนี่ป่าชายเลน โอ้ ให้อาหารปลาอะไรพวกนี้เนาะ
อ๋อครับอันนี้อนุรักษ์อนุรักษ์
แต่ละห้าไก่ออกนอกบ้าน
ลอตเตอรี่ครับรางวัลที่หนึ่งครับนี่ใครสนใจก็ได้
อ๋อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ลอตเตอรี่
ก็เป็น
อ๋อโอ้
ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่
ร้านข้าวแกงร้านเสริมสวยนะ
ดีเลยดีเลย
อยู่อะไรก็แล้วแต่ตั้งห้าไก่ออกนอกบ้าน
เดี๋ยวเรา ไปเรียนคณิตศาสตร์นิดนึง
โอ้โหนี่ครับเรือ เรือซึ่ง
ตอนนี้ก็ยังรับบริจาคนะสำหรับพุทธนะใครที่จะเป็นเจ้าภาพในการที่
ซึ่งจะเป็นเรือลำที่นั่งนั่นหรือเปล่าพระที่นั่ง
จะทำบุญสร้าง
ใช่ไหม
หรือเปล่า
การที่จะ
แพ้ไหม
ต้องต้อง
น่าจะใช่นะผมว่า
ต้องดูครับ
เนาะ
ปรับปรุงฟื้นฟูสถานที่
น่าจะใช่อยู่นะผมว่า
น่าจะใช่
นะภายใน
นะ
น่าจะใช่นะครับลำนี้
หน้าศาล พ่อประชายที่สำคัญของเราตอนนี้ช่วงหน้านะด้านหน้าเราทำก่อน
เรียกเรียกดู เรือโบราณเรือขุด
นะรับรองก่อน
อ่าโอ
ครับลุงเอี้ยง เรือขุด
้
เรามาจากด้านซ้าย
โบราณสร้างจากไม้ตะเคียนขนาดใหญ่
ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง
อ่า
มีความยาวสิบเก้า
แต่ตอนนี้ช่วงนี้นะเราก็จะลงทุนร่วมทุน
สิบเก้าจุดสี่สี่เจ็ดเมตรกว้างสอง
อ่า
นอกจากจะพอเรียนที่นั่ง
จุดศูนย์เก้าเมตร
อ่า
ไปแล้วตอนนี้เราก็
สูงหนึ่งเมตรและกาบเรือหนา เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร
การหาเสียงได้ประมาณก็ประมาณของการที่จะ
คาดว่ามีอายุกว่าสามร้อยปี ขุดพบ
นะปรับปรุงนะปรับ
อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ที่นี่ครับ
อ๋
สภาพพื้นที่
ครับผมเรือลำนี้นะครับ
อ
ต่างๆนะให้อยู่ในความที่ว่า
ลุงเลี้ยงลุงเลี้ยง เป็นเรือไม้ตะเคียนครับ
นี่
ร่มเย็นเป็นสุขนะ
นี่มัคคุเทศก์เรา
เรือโบราณ
มะมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆเรานี่
วันนี้อะไรก็แล้วแต่ นะช่วง ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของ
น้องเป็นไงบ้างไอ อันนี้อัน
เรา
เรือลำนี้เป็นยังไงครับ
นี้เป็นเรือของ
นะว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง
ของพระเจ้าเสือป่ะ
ที่
นะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ที่มาที่ไปของเรือลำนี้มายังไงครับ
ไก่ จะ
อ๋อ
ตั้งต้นตั้งแต่เด็ก
ที่มาที่ไปเป็นไงลูก
ผู้เล็กผู้ใหญ่ผู้ใหม่ผู้เก่า
พอได้ไหม
ตั้งต้นตั้งแต่เด็ก
อ่ะโอเค
เป็นเรือโบราณสมัยไหนครับหรือยังไง
ตั้งผู้ชาย นะ หลักท่านที่
กรุงศรีอยุธยาขุดขุดขุดพบที่ไหนครับ
อ๋อกรุงศรีอยุธยา
ก็ มาดูตายมงคลของพ่อไก่เก่ง
ที่พันท้ายนรสิงห์นี่ใช่ไหมครับ
นะอันนี้เราไม่เก่งมีราคานะด้วย
โอ้อยู่ในคลองนี่ใช่ไหม
ตั้งต้นตั้งแต่เด็กได้เลยนะครับนะลูกตั้ง
อ๋อ อยู่อยู่บนดิน
ครับผม
ซึ่งขุดแล้วไปเจอนะครับไม่ได้อยู่ในคลองนะครับ
แต่ที่กล่าวไว้ว่าท่านถวายพ่อแล้ว
โอเคน้องๆ ก็ให้ความรู้ว่าเรือลำนี้
มาหากินจิตใจดี นะใครที่มีความประสงค์
ไม่ได้อยู่ในคลองนะครับบังเอิญก็ไปขุด
อืม
ประมงประสงค์
ดินแล้วไปพบเจอเรือ
อ่าอ่า
ที่บ้านจะนำ
ลำนี้
อ่า
ไก่ไปบูชาที่บ้าน
อยู่โรงเรียนไหนครับเนี่ย
ไปช่วยกันทำมาหากิน
ไหนนะ
รายได้ต่างๆได้ของพ่อ
โอ้โอ โอเคโอเคโอเคขอบใจมากๆน้อง
พ่อ ลูกขอลาไก่คู่นี้
โอ้โหเรือลำนี้เป็นเป็นเป็น
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
บ้านไปช่วยกันทำมา
เรือขุดนะครับ เป็นเรือขุดที่ใหญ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 ่มาก
ทุกเทียนไม่ต้องแต่งนะทั้งหมดแต่แต่เฉพาะแต่ทองเฉพาะเรา
ใหญ่พอสมควรครับ
แล้วเราลองรูปดู
ทอง
อ๋อ
แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
แม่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 ให้คืนอยู่แล้ว
ว่าได้เลยว่าได้เลย
นี่นี่ลอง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 
พวงมาลัยลูกเอาพวงมาลัยไปหรือยังพวงมาลัยลูกเอาพวง
ไม่เป็นไรไม่ไม่สัมผัสแม่ครับแม่เขา
เหรอ
เขาให้อยู่แล้วครับ
เอาพวงมาลัย
ไม่เอาสัก สามตัวสองตัวเหรอ
อ๋อแล้วเสียแม่ให้อย่างนี้
ฮะ ดูสิดูสิ
มีอะไรขึ้นไหมครับ
ไม่แน่ไม่แน่เอารูปดูรูปดูรูปดู
มีอะไรขึ้นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวน้อยตัวน้อย
เออ นั่นนั่นนั่นเออตัวไหนลูกตัวไหนลูกตัวไหนลูก
อะไร
เออ เออ
อ่ะฝนตกแล้วอ่ะ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เออ ยังอยู่ไหมเฟรมยังอยู่ไหม
ลุงเอี้ยงคาดว่าตะเคียนต้นนี้น่าจะโอ้โหใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ใหญ่
นี่นี่น่าจะเป็นคือ โอ้โห
อันนี้จะ ต้นเดียวป่ะเนี่ย
ต้นต้นเดียวครับ
เนาะ
ต้นเดียวเป็นเรือขุดนะครับลุงเอี้ยงเป็นเรือขุดนะครับนี่เป็นเรือขุด
เออโอ้โห
ถ้าทุกเกียรติของแล้วแต่
โอ้ยบุญวาสนาได้จับได้รูปได้คำ
พวงมาลัยวรพวงอยู่ในไหนได้หมดใส่ทุกเทียน
มีบุญมีบุญ
สาธุสาธุสาธุ
พวงมาลัย เมื่อดอกมาเป็นแล้วเป็นดอกไม้นะเป็นพวงมาลัยนะ
โอ้โหแม่ ไม้แข็งเริ่มจะเป็นหินแล้วลุงเอี้ยง
บูชาได้นะเพราะว่าเรา
ไม่เอาสักสามตัว
แข็งเงินจะเป็นหินแล้ว
ดอกไม้
เอาสักสามตัว
เอาลองดูลุงเอี้ยงมีบุญวาสนาก็จะ
มาลัยสดตั้งแต่ลา
ลองดูครับ
ปีที่แล้วนะ
เออไปขอแม่
เพราะว่านะถ้าไปขอต้นแล้วโควิดมันก็
เหรอ ฝนตกฝนตก
มาแล้วมา
จะต้องอากาศเย็นนะ
เข้ามาเข้ามา
คือมีแฉะนะครับตรงนี้แม้ว่าเราจะไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนและบูชาท่านด้วยพวงมาลัยสีเหลืองพวงมาลัยดาวเรือง
ลองแดงลองแดง
พวงมาลัยกระดาษแต่ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อพันท้ายเราสิ่งนั้นยังยิ่งใหญ่ไม่
อ๋อตรงนี้ครับไหว้เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้
แม้ว่าจะมี
บูชาอ๋อตรงนั้นไปขายอาหาร
ขายอาหารครับ
ระยะเวลาไปถึงสามร้อยสิบแปดปีนะครับพศสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
อ้าวคุณนาย เราก็น่าจะ
สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็น
มุกกันนะมั้ง
ฮะ
ราชธานีนั มาถึงวันนี้วันตอนนี้
เทพ
สามร้อยสิบแปดปีเต็มๆนะ
เทพ
อ๋อใช่ใช่ฝนตก
พระเจ้าเสือมีความประสงค์ที่จะเสด็จทางเรือมาหรือว่าทาง
ฝนตกฝนตก
ฝนตกฝนตก
น้ำโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยเพื่อจะ
ฝนตกฝนตก
กลับยัง
ไปยังสถานที่
อ่าไปลุงเอี้ยง
ฮะ
นะปากน้ำสาครบุรี
เราก็พอสมควรแล้ว
เหรอ
เพื่อไปทรงเป็นพระสงครามเมื่อ
น่าจะกลับได้แล้วมั้ง
กลับตรงนู้นไหม
สามร้อยสิบแปดปี
ไปทางนี้กลับ
เออเออ
สถานที่ตรงนี้
ไปกลับทางนี้
นะก็จะต้องเป็นคลอง
จอดอยู่ทางนี้
นะคลองคอคลอง
ฮะ เข้าไปนี่ก่อนไหม
คลองพวกปากตรงนี้แหละนะเพื่อจะไปออกปากคลอง นะปากน้ำสาครบุรีไม่ใช่ปากน้ำท่าจีนปัจจุบันนะไม่ใช่นะคือปากน้ำท่าจีนนะต้นแม่น้ำอยู่ที่สุพรรณ นะตอนนี้ก็ยังมีหลงเรือคือนะบ้านหลังโคกขาม
โอ้ฝนตกพอดี น้ำพุเรือเอกชัย
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสามร้อยสิบแปดปีตรงนี้เป็นคลองที่จะทะลุออกสู่ทะเล นะ
เรือเอกชัย
แต่ไปไม่ถึงแล้วครับนะเรือพระที่นั่งเอกชัยถือท้ายโดยพันท้ายนรสิงห์
เห็นจะไม่ได้เรื่องแล้วลุงเอี้ยงเห็นจะไม่ได้เรื่องแล้วครับ
ฮะ
ขนเรือพระที่นั่ง
เออ
คงจะกลับแล้วนะครับตอนนี้ฝนลงแรงนะไป
เอกชัยชนต้นไม้ข้างตลิ่งข้างของโคกขามตรงนี้
ฝนหนักแล้วกลับดี
เออ
นะแล้วก็ตกลงไปใน
กว่าเรา
ฝนตกฝนตก
แม่น้ำในคลองโคกขาม นะสถานที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่จริง
เพราะว่ามืดมาแล้วหนุ่น
เออ
เมื่อสามร้อยสิบแปดปีที่แล้ว
ฝนตึกฝนตึก
สถานที่ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์โดยการ นะบัญชานะ ของ สมเด็จพระเจ้าเสือหรือพระเจ้าสรรเพชรที่แปดนะก็ประหารกันอยู่ตรงนี้นะเมื่อสามร้อยสิบแปดปีที่แล้วก็แล้วตรงนี้นะทุกท่านทุกคนที่จะเคยเดินทางกันมาในช่วงวันนี้
โอ้โหสามร้อยสิบแปดปีที่แล้ว สามร้อยสิบแปดปีที่แล้ว
นะในช่วงบ่ายๆบ่ายกว่าๆบ่ายสามโมงกว่าๆตรงนี้ นะคณะว่าท่านมาถูกที่คุณที่ถูกทางแล้ว
โอ้
นะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้อย่างที่กล่าวไว้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการประหารศาลที่การของโครงการหรือว่าจะเป็นศาลแม่สีนวลและกุมารทองตรงนี้เป็นสถาน
เดี๋ยวรอผมนิดนึงเดี๋ยวผมตามไป ครับพอดีวันนี้ฝนตก
ที่จารึกอยู่ในดวงจิตดวงใจที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ฝนตกฝนตก
นะและก็ขอบอกโดยตรงเลยว่าสถานที่แห่งนี้
ฝนตก
มูลนิธิพันท้ายนรสิงห์วัฒยานประวัติศาสตร์พ่อพันท้ายนรสิงห์ตรงนี้อยู่ในความดูแลของ
ครับ
กรมศิลปากรครับเพราะฉะนั้นแล้วจะก่อสร้างร่างอะไรก็แล้วแต่นะต้องขึ้นอยู่กับกรมศิลปากรในดุลพินิจของเรานะเพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพของทุกท่านทุกคน
ครับ โอ้
นะที่ได้มีโอกาสนะทำบุญสร้างกุศลเพื่อกุศลและจิตจิตอันเป็นกุศลของทุกท่านทุกคนนั้นมีความหมายมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสภาพตอนนี้นะตอนนี้กำลังฟื้นฟูพื้นที่หนึ่งร้อยบาทนะปกติร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้านะเล็ก
อืม อืมครับ
มีตรงนี้เล็กสุดครับสามสามนิ้ว
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
มีมีเล็กกว่านี้ก็คือนี่
ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับศาลศาลนะครับ
จะเอาเล็กกว่านั้นเนาะ
ศาลพันท้ายนรสิงห์
ครับไม่มีครับนี่หน้ารถสวยเลยสามนิ้วสวยเลยนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
นี่แหละนี่แหละครับแต่ไหนครับช่วยช่วยดูแล โอ้วันนี้บอกเนี่ยตรงนี้ที่เรานะ
อืมเป็นเสียงเซียมซี
ไหน
ครับ
ที่ว่าจะต้องต้องเอาดูอะไรนะ มีพ่ออยู่หน้ารถไป
ครับตอนนี้ก็จะเป็น ประวัติ
ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยไม่หรอ
ประวัติย่อๆศาลพันท้ายนรสิงห์
มาอีกคนครับมาดูอีก
อยู่ตำบลโคกขามอำเภอ เมืองสมุทรสาคร
เออไหนมาจะทำบุญ
จังหวัดสมุทรสาครทิศเหนือกว้างสิบเส้น
ไหนตู้เลยนะไหนตู้เลย
ทิศใต้กว้างสิบเส้น ด้านตะวันออก
สามร้อย
ยาวสิบเส้น
เอ๊ะอีกบาทเดียวเป็นต้น
ด้านตะวันตกยาวสิบเส้น
เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
เราจะสองพันแต่เป็นได้นะลูกนะนั้นแล้ว
ประกาศใน
สองร้อยเก้าสิบเก้ามาบุญสามร้อยอีกเป็นบาทเป็นต้นทุนของเราเลย
พระกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเก้า
นี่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 
พุทธศักราช หนึ่งศูนย์หกหก พุทธศักราช สองสอง สี่เจ็ด
นี่ไงแล้วใส่ไปในนี้
สมเด็จ พระสรรเพชญ ที่แปด เสด็จด้วยเรือพระที่นั่งเพื่อประพาส ทรงเบ็ดณ ปากเมือง สาครบุรี
ครับก็เขียนที่นักสกุลเรียบร้อยครับผม
ปัจจุบันจังหวัดสมุทรสาครพันท้ายนรสิงห์นำหน้าที่คัดท้ายเรือ
ตัวนี้ไหนครับจะขอถามนิดนึง
คัดเรือพระที่นั่งตำบลโคกขาม
อ๋ออยู่นครสวรรค์ที่จังหวัดก็เป็นจังหวัดนะครับ
ครับเอาประวัติย่อๆก่อนนะครับ
ที่เรามาทำบุญทำบุญตรงนี้อาจจะไว้ที่ตกนรกเป็นใจครับผม
อันนี้เป็นไก่นะครับไก่ เออ ฝนตก ฝนตกฝนตก ครับ
ครับเราไปไม่มีพ่อเรียกว่าบอกพ่อ
นี่ครับเรือก็น่าจะไปประมาณทรงนี้นะครับเรือ
นะ
ครับ
เราอ่านแล้วทำไปได้ไปไปไปช่วยทำมากินที่บ้านได้ ไหนคู่ไหนล่ะ
ครับนี่เรือเรือจำลองนะครับ
อ๋อ
เรือจำลอง
ก็ ยี่สิบเก้าบาทก็ไปได้ที่ทางงานรถได้เหมือนกันที่จะไปที่บ้านแต่ตั้งกันห้ามออกนอกบ้านนะจะไปนะ
เรือจำลองครับ
นะช่วยทำมาหากินได้นะได้ครับได้
นี่ครับทรงลักษณะแบบนี้แหละครับ
ไหนคู่ไหน
อ๋อ ทรงลักษณะอย่างแบบนี้เลย อันนี้จำลองนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับ ครับจำลอง พันท้ายนรสิงห์
ครับไปบูชาที่บ้านได้นะจะเป็นที่ห้องจะเป็นห้องเช่าห้องอะไรก็แล้วแต่นะ
ก็จะเป็นไก่นะครับไก่เยอะ ไก่เยอะไก่เยอะ
อ่าเอาไว้ที่พ่อเนี่ยนะนะเดี๋ยวตัดมาทีหลังจะต้องผู้ใหญ่กว่านี้อีกอ่า
อืมนี่ครับ
ว่ากันอย่างนั้นครับนี่
ของจริงก็
ลูกพ่อประธานนอติไม่ใช่เฉพาะท่านผู้นี้ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวนี้
ของจริงก็นี่เลยครับ
ครับ
หกจุดสิบสี่ เมตร
ทุกท่านทุกคนมีโอกาสที่จะร่ำจะรวยมีโอกาสที่จะ
ห้า จุด
อ้าว ใครมาพระพิรุณนะ
เจ็ดสิบแปดเมตร ความยาว สามสิบจุดห้า เมตร โอ้ โอ้ ฝนลงแรง เอาเรื่องเอาเรื่อง
ครับพระที่ไม่ได้นิมนต์
ฝนตกแรง ครับ
พระที่หลุดแล้ว
โอ้โห
ไหนเปียก
ต่อไปก็เปียกสิครับ ต่อไปก็เปียกกันสิ ครับพอดีฝนตก ตกแรงเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ครับวันนี้ก็ถ่ายไม่ได้รายละเอียดเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ฝนตก ครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนเดี๋ยวยังไง ให้มันหมดฝนก่อนเนาะเดี๋ยวฝนไม่ตกแล้วผมจะมาถ่ายทำให้ดูอีกทีแล้วกัน แล้วผมจะไปถ่ายที่ไหนเอาไปว่ากันอีกทีนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย